วยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีกหรือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้เนี่ยควรต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ใช่ครับครับ ข้อแรกนะ
อืม
ต้องเคารพรุ่นพี่รุ่นครูบาอาจารย์
ครับ
แล้วก็แล้วก็อย่าไปเหยียบย่ำรุ่นน้อง อย่าไปอะไรแล้วก็หนุนรุ่นน้อง
อืม ครับ
แล้วก็มีงานประกวดงานสังคมอะไรเราก็ต้องไปช่วยการกุศลเราก็ต้องไปช่วย
ครับ อืมอืม
แล้วเราก็ต้องไปบริจาคเงินการกุศลบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไปช่วยตามอัตภาพ
อืมครับ อืม
แล้วก็ คนไหนดีเราก็คบแล้วก็แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบมีพระก็แบ่งปันกันคุยกันคนไหนมันไม่ดีเราก็อย่าไปคบอย่าไปยุ่งกับมันแค่นั้นเอง
ครับ อืม อืม
มันก็มีทั้งดีกับไม่ดีปนกัน
ครับ
แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีดูแลผู้มีพระคุณ
ครับ
แล้วก็เหล้าบุหรี่ก็น้อยๆหน่อย
อืม
แล้วก็ตั้งใจทำมาหากินแล้วก็ฝึกวิชาตลอด
อืมอืม อืม ครับผม
ไปดูในกลุ่มไปดูหนังสือทบทวนตำรา แล้วก็ซ้อมตาบ่อยๆ
อืม
แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ซื้ออะไรได้แล้วก็เฮ้ยขอดูหน่อย
ครับ
เหตุเกิดล่าสุดบนนี้
ครับ
เหรียญมีชื่อบอกเนี่ย แต่โอ้โหผมผมก็ช็อกพอสมควรนะ
อืม ครับครับ
ตรงท้ายสนามตรงนั้นน่ะ
อา
มือแรกซื้อแปดร้อยแปดร้อย
ครับ
ตามพระรามสองซื้อได้เลยเนี่ย
อืม
บอกน้าน้าน้าดูเดี๋ยวนี้แม่งแพงมากเลย
อืม
เด็กรุ่นใหม่เขารักเราบอกน้าดูเดี๋ยวแม่งแพงมากเฮ้ยแพงขนาดไหนวะ
ครับ อา
ผมขายไปเก้าหมื่นไหลไปแสนกว่า
โอ้โฮ